สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ตอนนี้อยู่ในกองเอ่อการอยู่ในช่วงถ่ายละครคุ้มนางครวญนะฮะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เพราะว่าเอ่อสนุกสนุกมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับผม
ตอนนี้ถ่ายทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็อยู่ในช่วงแบบเอ่อสนุกสนานแล้วก็พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ทุกคนก็รีบทำเหมือนกันหมายถึงว่ารีบทำออกมาให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวมันจะต้อง on air แล้วอะไร
เรารู้สึกยังไงบ้างกับเราเรื่องแรกก็ร้ายเลยอะไร
สำหรับผมผมว่ามันก็โอเคนะเพราะว่ามันมัน เราไม่ต้องกักเก็บอะไรมากรู้สึกอะไรก็ปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ได้
ยากง่ายยังไงบ้างครับในการรับ
ก็ จริงๆมันแต่ละบทเนี่ยมันมีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไปของผมเนี่ยคงจะเป็นในการแบบสื่ออารมณ์มากกว่าเพราะเป็นร้ายเงียบ ร้ายเงียบก็จะต้องสื่ออารมณ์ทางสายตาทางหน้าทางคิ้วทางอะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ย
อย่างนี้เราได้ร่วมงานกับพี่อย่างพี่ตูมตามหรือว่าพี่นิกกี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้าง
คือมันดีตรงที่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วมันก็เลยแบบทำงานด้วยกันง่ายขึ้นแล้วก็เขาก็จะไม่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 ค่อยแบบหมายถึงว่าคือแต่ละคนมีอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยหมายถึงว่าไม่ดีเขาเห็นว่าเราไม่ดีเขาก็จะเดินมาบอกเลย
อันนี้เรียกว่าเราจะติดใจงานละครไหมครับ
ก็ต้องรอดูครับแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นคนเลือกงานขนาดนั้นหมายถึงว่าคือมีให้เราทำแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเราก็ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยนี้คู่กับจียอนจียอนในนี้รู้สึกยังไงครับ
ครับก็สนุกดีนะสำหรับจียอนคืออย่างจียอนเนี่ยเขาเป็นคนไม่เครียดอยู่แล้วด้วยแต่เดิมแล้วก็เขาเขาเป็นคนน่ารักอ่ะแล้วก็แล้วก็น้องๆที่มาถ่ายใน part เกาหลีเนี่ยเป็นนักแสดงใหม่หมดซึ่งต้องบอกว่าก็สนุกดีครับผม
กลัวไหมจะตัดจะใส่คู่จิ้นกับน้องจียอนไหม แกงอะไรอย่างเงี้ยกลัวไหมเห็นในบทมันก็แบบมี
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้ผมผมคิดว่ามันคงไม่เกิดมากกว่านะหมายถึงว่าอย่างกับจียอนเนี้ยมันมันก็เป็นเป็นการเล่นละครแต่ว่าผมก็เข้าใจธรรมชาติของเดี๋ยวนี้ว่า เราเล่นละครกับใครก็จะเกิดแบบว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคู่จิ้นกันคนนี้เป็นคู่จิ้นกัน
ว่าไม่เป็นแน่นอน
คือเป็นหรือไม่เป็นก็ต้องแล้วแต่คนดูอะครับเพราะว่าในในส่วนนี้มันก็ต้องดูว่าบางคนบางคนเขาดูแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเคมีมันใช่อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นคู่จิ้นกันน่ารักดีอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมก็แค่ทำทุกงานให้เต็มที่อะ
ถ้าเขาเปลี่ยนนะ จียอนที่ว่าโอเคไหม
เราคงไปห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วนะก็ก็แล้วก็ก็แล้วแต่ทุกคนแล้วเนี่ยก็มีความสุขกับการดูแล
แล้วงานเพลงนี้ได้
งานเพลงช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของการถ่ายละครนะฮะก็ก็รอหน่อยแล้วกันในเรื่องของเพลงเพราะว่าช่วงนี้ต้องแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ได้ทิ้งในเรื่องของการทำเพลงครับผม ใจมาก